สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกล้องหลอดไฟรุ่น Panoramic Camera ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราเข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า V380 จาก Play Store หรือ App Store ก่อนนะครับ พิมพ์เลยนะครับ V380 แอปพลิเคชันจะเป็นตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เราเอาหลอดไฟเข้ากับขั้วหลอดไฟนะครับ แล้วกดเปิด อย่าลืมนะครับ เราใส่ SD card เข้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้ เอาด้านสีหันขึ้นบนนะครับ แล้วใส่เข้าไปในช่อง มันจะเป็นสปริงนะครับ เมื่อใส่ไปแล้ว จิกเข้าไปด้วยนะครับ มันจะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกดเปิดนะครับ รอสัญญาณกล้องมาก่อนนะครับ ให้กล้องพูดให้หมดก่อน
System is starting.
รอให้กล้องปล่อยสัญญาณ Access Point หรือ AP ออกมาก่อนนะครับ
System startup completed. Access point establishing. Access point established.
โอเคครับ หลังจากนั้นเราเข้าไปที่การตั้งค่าของมือถือนะครับ ไปเลือกในส่วนของ Wi-Fi ให้เราหาสัญญาณที่ชื่อว่า MV นะครับ ลองรีเฟรชดูนะครับ มาแล้ว จะเขียนว่า MV นะครับ ส่วนตัวเครื่องหมายหมายเลขข้างหลังอันนี้แล้วแต่อุปกรณ์นะครับผม กดเชื่อมต่อเข้าไปเลยครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วให้เราเข้าแอปพลิเคชันเลยครับ เมื่อเข้าแอปพลิเคชันมานะครับ ให้เรากดคำว่า local login นะครับ เป็นตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามากดบวกขวามือบนนะครับ เพื่อเราจะเพิ่มกล้องกัน จากนั้นกด add network device นะครับผม อันที่2นะฮะ เมื่อกดเข้ามานะครับ ให้เรากดคำว่า LAN Search นะครับ กล้องจะขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ดูกล้องในระยะ 15 เมตร โดยประมาณนะครับผม หรือโหมด Access Point นะครับ ก็คือสำหรับคนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ แล้วอยากดูกล้องอยากติดกล้องวงจรปิดนะครับผม ตัวนี้ก็ทำมารับรองนะครับผมสำหรับบ้านใครมีอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะต้องไปต่อนะครับผม เราต้องไปที่ ตรงนี้ครับ device นะครับ กด device หรือรูปเฟืองตั้งค่าตรงนี้นะครับ เลือกอันแรกเลยครับ Network Setting นะครับ เดี๋ยวนะฮะ โฟกัสให้ดูชัดๆ Network Setting ครับ เปลี่ยนจากโหมด AP Mode หรือโหมด Access Point นะครับ ให้เป็น Station Mode นะครับ ตัวกล้องจะค้นหา Wi-Fi ในระยะใกล้ๆนะครับ เราเลือกสัญญาณที่เป็น Wi-Fi 2.4 นะครับ ตรงนี้ผมเชื่อมแล้ว พอกดเข้าไปนะครับ ให้เราใส่ password ของ Wi-Fi นะครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับกด back 1ครั้งให้คีย์บอร์ดมันลงไปแล้วกดคำว่า save นะครับ และอย่าเพิ่งกด yes นะครับ เดี๋ยวรอให้กล้องเชื่อมต่อก่อนWi-Fi connecting กำลังเชื่อมต่อนะครับ
Wi-Fi connected.
เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเรากด yes เลยครับ แล้วไปเลือกสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านเราใช้งานปกติเลยครับ จากนั้นเข้ามาที่ My Device นะครับ เลือก My Device นะครับ เพื่อจะดูกล้องนะครับ กดเล่นวิดีโอนะครับ ตัวกล้องจะให้เรา set password กรณีป้องกันคนเข้ามาแอบดูกล้องนะครับ เรากด set password นะครับ เราใส่เลยครับ รหัสผ่านจะต้อง 6 ตัวถึง 30 ตัวนะครับ และต้องมีภาษาอังกฤษ 1 ตัวด้วยนะครับ ขึ้นไป กด confirm ครับ กดเข้าดูกล้องเลย มาแล้วนะครับภาพ บ๊ายบายบ๊ายบายเมนูแรกนะครับก็คือ Screenshot ก็คือเป็นการถ่ายภาพแล้วเก็บไว้ในตัวสมาร์ทโฟนเราเลยนะครับ ส่วน Audio ตรงนี้ถ้าผมเปิดก็คือเป็นการแอบฟัง ฮัลโหล เห็นไหมครับ ถ้าเราจะพูดกลับไปนะครับ เรากด Hold to Talk ตรงนี้นะครับ กดค้างแล้วพูดนะฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เห็นไหมครับผม ส่วนอีกอันนึงนะครับ Setup Mode ตรงนี้ เป็นโหมดที่เราเลือกสามารถเลือกได้นะครับ ว่าสมมุติอันนี้คืออันแรกอันนี้จะเป็นการติดหลอดไฟด้านบนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราติดหลอดไฟด้านข้างเรากดอันนี้นะครับ เพื่อที่เราจะมาเลือกเปลี่ยนโหมดตรงนี้ผมปุ๊บมันจะยืดภาพแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดกรณีถ้าเกิดว่าเราติดตั้งแบบ ด้านล่างไม่ได้ติดที่บนเพดานนะครับ ถ้าติดบนเพดานก็จะมี option เยอะหน่อยก็คือจะมีหลายแบบ อย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ หลายแบบมาก หรือจะกลับหัวก็ได้นะครับ180 องศา เนี่ยกดปิดก่อนนะครับ กดออกก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากดูย้อนหลังล่ะเราไปเลือกตรง playback นะครับตรงนี้ และก็เลือกวันเวลาที่ต้องการนะครับแล้วกด search from file นะครับ เห็นไหมครับตัวไฟล์ก็จะขึ้นมาเลยเราสามารถกดเปิดดูได้เลย แบบนี้ เห็นไหมครับ หรือ เราจะดาวน์โหลดลงเครื่องนะครับกดปุ่มดาวน์โหลดด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ภาพลงตัวสมาร์ทโฟนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูตั้งค่าอื่นๆดีกว่านะครับเราไปดูที่ device หรือการตั้งค่านะครับ อันแรกนะครับก็คือเกี่ยวกับระบบ network นะครับที่เราสลับ ตัว สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ อันที่2 record setting นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เราใส่ SD card เข้าไปแล้วนะครับที่ผมใส่เป็น16 กิกก็จะขึ้นตัวหน่วยความจำตรงนี้นะครับผมให้เราติ๊กเป็น auto record นะครับอันบนสุดติ๊กเปิดนะครับผม เสร็จแล้วก็ติ๊กตามนี้เลยก็ได้จะได้แจ้งเตือนวิดีโอหรือเป็นเสียงนะครับแล้วกด save อันนี้คือ date and time setting ตรงนี้คือการตั้งเวลานะครับเราก็ กดนี้เลยนะครับ same as mobile phone time กดไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้มือถือของเรากับกล้องของเราเวลาตรงกันนะครับ Alarm setting ตรงนี้นะครับกดเวลาเราอยากจะให้แจ้งเตือนมายังสมาร์ทโฟนของเรานะครับผมเตือนทุกวัน พื้นที่ที่เราจะแจ้งเตือนนะครับเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าตรงไหนคือเราเคลียร์ก่อนตรงนี้เราจะแจ้งเตือนเฉพาะตรงนี้นะครับเพดานเราไม่แจ้งเตือนนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วกด confirm อีกอันนึงนะครับคือ Alarm Sound ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครเดินผ่านกล้องมันจะร้อง เสียงดังเลยครับ แต่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ได้ใช้เรากดปิดนะครับผมกรณีถ้าเกิดว่ามีคนเข้าออกบ่อยๆอย่างเงี้ยครับถ้าเราเปิดไว้มันก็จะร้องลั่นเลยนะครับแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อลืมกด save เนี่ยแบบนี้เลยครับ กดปิดแล้วกด save นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมตัวแอปพลิเคชันตัวนี้สามารถล็อกได้นะครับล็อกไม่ให้ใครเข้าแอปพลิเคชันเราได้นะครับเราไปที่ ตรงนี้นะครับ more เลือก software password นะครับตรงนี้ จากนั้นเลือกตัว Gadget Password Switch นะครับ แล้วก็ Create Password เราสามารถลากเหมือนเราลากอะครับอย่างนี้ อีกครั้งหนึ่ง Confirm เรียบร้อยครับ เวลาเราเข้าแอปพลิเคชัน นะผมออกก่อน เข้าแอปพลิเคชันก็จะ ติดรหัสนะครับ อย่างนี้ ปึ๊บ นะ ส่วนการตั้งค่าย่อยๆตรงนี้นะครับ ก็คือการลบกล้อง การ ตั้ง ใส่ค่านะครับ แก้ไขกล้อง ตัวนี้ก็จะมี การแก้ไขต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น username หรือ password นะครับ เราสามารถเข้ามาแก้ อันนี้คือกรณีที่ เราอยากเปลี่ยน password เรากด modify password ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน password แล้วเราต้องใส่ password เก่าก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถ เปลี่ยน password อันใหม่ได้นะครับ ก็คือเราต้องใส่ password เก่าเป็น อันนี้ แล้วก็ใส่ password ใหม่นะครับ แล้วกด confirm แล้วก็อีกอันนะครับ เป็นการเปิดปิดแจ้งเตือนนะครับ ถ้าเป็นบวกสีน้ำเงินแบบนี้ก็คือเปิดอยู่นะครับ ถ้าปิดเรากดงี้ มันก็จะปิดการแจ้งเตือนนะครับ เราเปิดไว้ดีกว่า คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะแชร์มือถือแชร์กล้องตัวนี้นะครับ ให้กับมือถือเครื่องอื่น อย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือแฟนนะครับนำมือถือขึ้นมานะครับ แล้วให้เขาเข้าแอปพลิเคชัน V380 ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เขากด บวกตรงนี้ บวกข้างบนตรงนี้นะครับ และเรื่องอันที่2เหมือนเดิมครับ add network device และก็ ให้เราบอกหมายเลขนะครับ หมายเลขตรงนี้ นะครับ หมายเลขตรงนี้เป็นหมายเลขประจำเครื่องนะครับ จะอยู่ที่หลอดไฟด้วย เราบางทีเราอยู่อันนี้หลอดไฟอยู่ข้างบนเราขึ้นไปเห็นดูก็ไม่ได้นะครับผมเราก็มาพิมพ์เอา22ประมาณนี้ ส่วน password ที่เราตั้งไปครั้งแรกนะครับ เราก็มาใส่ ใช่ไหม ใช่สิ กด confirm add นะครับ เรียบร้อยครับ การ add กล้องตัวที่2เรากดเปิดดูครับ มาแล้วครับผม ปิดลำโพงนิดนึง นะครับ ประมาณนี้